เช้าแห่งวันใหม่ท้องฟ้า สดใส อากาศดี หลวงปู่กลับจากบิณฑบาตมา พบกับ หัวหน้าแถวครับหัวหน้าแถววันนี้ ใครมารับก่อนใครนำหน้ามา เจ้าสีหนุ่ม เจ้าสีหนุ่มนำหน้ามาเลย เจ้าสีหนุ่มนำขบวนมาเลยโอ้โหเจ้าเหมียวเหมียว ดีใจกันเลยค่ะ ดีใจกันเลยครับตามด้วยเจ้าสีน้ำ ไม่ใช่สิเจ้าสำผสมสี เจ้าสีทอง สีทองใหญ่ อุ้ย แม่เนื้อลายก็มาด้วยโอ้ยแม่เนื้อลายก็มาด้วย แม่เนื้ออ่อน เจ้าเนื้ออ่อน อ้าวแม่สีเทาก็มา แม่สีเทาทิ้งลูกมารับหลวงปู่แล้ว แม่ <laughs> สีเทา มาทิ้งลูกมารับหลวงปู่แล้ว หลบไปเร็วหลบไปเร็วหลบไปเร็วรถมานะระวังรถมานะ ใครอยู่ถนน ใครอยู่ถนนรถจะมาแล้วหลบดีๆหลบดีๆ หลบดีๆหลบดีๆรถมาระวังรถนะคะ รอในวัดก็ได้ค่ะไม่ต้องมานะ วันหลังรอในวัดเออไม่ต้องออกมาแล้ว ออกมารถจะชนแล้วนะ รถเข้าไปรถเข้าไปทุ่งไปนากัน เนาะ โอ้เจ้าพุ่มพวงมาช้านี่ เจ้าพวงมาช้า นอนตื่นสายเหรอ นอนตื่นสายเหรอคะ อ่าแม่จำปีก็มา แม่จำปีก็มาเนี่ย แม่จำปี มารับหลวงปู่ รับหลวงปู่แล้วลูกอยู่ไหนคะ เอาลูกไว้ไหนคะ หืม เอาลูกไว้ไหนเนี่ยมารับหลวงปู่จะกินข้าวสิ หยุดคุยกันก่อนหยุดคุยกันก่อนลูกไว้ไหนคะเอาลูกไว้ไหน เดี๋ยวไม่มองไม่คุยด้วยเลย แม่นวล แม่นวลคะ แม่นวลก็ออกมารับเหรอ รับแล้วแม่ไปไหนนะ แม่สีเทามองอะไรคะ แม่สีเทามองอะไร วันนี้อากาศดีนะเช้าเช้าอากาศดีนะคะ แต่ดูท่าทางว่า อาจจะมีฝน อาจจะมีฝนได้นะ เล่นอะไรกันคะ อุ้ยเลียหน้าเลียตาแต่งตัวให้กันเช้าเช้า ล้างหน้าล้างตา อ้าวแม่สีน้ำ แม่สีน้ำก็ออกมาช้านะเนี่ยออกมาสาย ออกมาแล้วก็เล่นกันเลยนะ ออกมาแล้วก็เล่นกันเลย เล่นกันเล่นกันโอ้ย เจ้าสีทองน้อยกับเจ้าสีน้ำ เจ้าสีทองน้อยกับเจ้าสีน้ำเล่นอะไรกันนะ <laughs> เล่นอะไรกัน เล่นอะไรกันเล่นอะไรกัน มีความสุขจังเลยเช้าๆนะอากาศดีเนาะ ครับวันนี้เช้าๆนำภาพบรรยากาศของน้องๆแมวที่เขามีความสุข มีความสุขสนุกสนานมาฝาก เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านมีความสุข มีความสุขกายสุขใจ คิดปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทั่วกันทุกคนทุกท่านด้วยเทอญ แม่จำปี เอาลูกไปซ่อนหลวงปู่หาไม่พบเลย หาไม่พบเลย แม่จำปีเดินมาก็อ้อนหลวงปู่ นอนลงตรงนี้เลยครับ ก็ ขอ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ คลิปไหนยาวไปคลิปสั้นไปก็ หลวงปู่ยินดีรับ ฟัง คำแนะนำคำติชมทุก ความคิดเห็น และขอขอบคุณทุก คำคิดเห็นที่ได้แนะนำหลวงปู่มา สิ่งไหนที่หลวงปู่พูดไปไม่ถูกไม่ต้อง หรือว่าพูดผิดไป ก็ต้องขออภัย ไว้ณที่นี้บางครั้งก็ พูดเร็วไป ฟังไม่ชัด ฟังไม่ชัดเจนเนาะ ก็ต้องขออภัย และบางสิ่งบางอย่างที่ พูดไม่ครบไม่ถ้วน เนื่องจากคลิปแต่ละคลิปนี้ ทำ ต่อเนื่องกันมาหลวงปู่อาจจะจำความ จากคลิปเดิมคลิปที่ผ่านๆมาแล้วมาพูดต่อไปพูดต่อต่อต่อกันมา และสำหรับ เอฟ ซี ที่มาติดตามทีหลังหรือว่าฟังทีหลังดูทีหลัง อาจจะไม่เข้าใจก็ ขออภัยก็ขอให้ เอฟ ซี ลองลองตามไปดูคลิปเก่าๆย้อนหลังย้อนกลับไปดูนะครับ ว่าคลิปเก่าๆเป็นมายังไง เจ้าแมวตัวไหน มีชื่ออะไร ทำอะไรอะไรบ้างเนี่ยก็จะมีมันจะมีมีพูดบอกไว้เนาะ ก็คลิปมาข้างหน้านี้คลิปที่ผ่านมา หลวงปู่ก็ จะพูดเอง ตอบเองคนเดียว บางครั้งก็อาจจะพูดผิดบ้าง เลยไปบ้างข้ามไปบ้างก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอยุติไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน ที่มีเมตตาต่อน้องๆแมวพุทธสถานวัดโป่งชัย ติดตาม น้องแมวพุทธสถานวัดโป่งชัยมาตลอด ติดตามตลอดมาและตลอดไปก็ขออำนวยอวยชัยให้ทุกคนทุกท่าน มีความสุขมีความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทุกประการทุกคนทุกท่านทั่วการทุกท่านเทอญสาธุสาธุสาธุ